นะเอ้ยเปิดเพลงมาตั้งนานเพิ่งจะเจอตัวเป็นๆก็วันนี้เนี่ยนะครับ
ครับเคยเจอกันแล้วในนามของวง
ใช่
ดี พี ครับตอนนั้นป๊อปโด
อ๋อป๊อปโด นะฮะอ่ะแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
มีป๊อปและโดหายไปไหนอ่ะ
อันนี้เป็นโปรเจกต์พิเศษครับที่มาร่วมอัลบั้มเดียวกันกับศิลปินทาง
อ๋อ
Love Status
อ๋
ใช่ครับโปร
เป็นโปรเจก
อนะฮะ
เจกต์พิเศษ
ต์พิเศษที่มาร่วม
ใช
ใช่แต่ว่าตอนนี้พี่โดเขาก็ทำอยู่ครับตอนนี้ก็พี่โดก็มีผลงานไป
กัน่ถูกไหมคะ
featuring กับพี่ลุลาด้วย
อ๋
อ๋อ
ใช่ครับ
อนะแม่ฟังเสียงน้องป๊อปแล้วอยาก
ครับ
อ่ะ
ขอ featuring สักทีหนึ่งนะฮะแต่ว่าบนเวทีนี้ไม่น่าจะเหมาะนะฮะ
เราขอชวนอีกสาวหนึ่งด้วยไหมคะ
มามาเลยดีกว่านะครับอ่ะ
น้องพลอยน้องเกมนะคะ
น้องพลอยกับน้องเกมส์นะครับนี่เลยนะฮะ
หนึ่งสาวหนึ่งหนุ่มค่ะเชิญเลยค่ะ
น้องพลอยได้เจอกันบ่อยแล้วนะอุ้ยตายแม่เจ้าอุ้ยตายพ่อเจ้า
อุ้ย
เอ่อถ้าอุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ถ้าถ้าจะเบากว่านี้นิดนึงก็ไม่ก็ก็ไม่ได้ว่านะฮะดีเจขวัญอ่อนอ้ายตาย ให้ให้เสร็จก่อนป้า
อันนี้เขาแกล้งดีเจเขาแกล้งดีเจอ่ะ
โอ้ยรู้ว่าพี่ตัวเล็กไงพี่ขวัญอ่อนไงเขาเลยแกล้งเราอ่ะน้องเกมเนี่ยเพิ่งจะเจอกันครั้งแรกเหมือนกันตัวเล็กแค่นี้เสียงร้องแบบอลังการมากๆเลยนะฮะเอาได้ครับผมใช่
ก็เลยแกล้งเอาแกล้งเอาเออ นี่เปิดอยู่แล้วเปิดอยู่แล้วแต่นี่ถามนิดนึงแล้วกันนะคะว่าแต่ละคนเนี่ยมาร่วมงานในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างรู้สึกไงกันบ้าง
ใช่
น้องพลอยก่อนแล้วกัน
อ่ะน้องพลอยน้องพลอย
ขอไมค์น้องพลอย
อ่ะเปิดไมค์ให้น้องพลอยด้วยนะครับเดี๋ยวมาสกัดดาวรุ่งนะถึงเธอจะไม่สวยแต่เธอก็ควรจะคุยนะฮะ
นี่ แรงอ่ะ
ล้อเล่น ล้อเล่น
ก็ โอ้โหคำนี้มาเจ็บเลย ค่ะขอบคุณค่ะก็ขอบคุณอะไรนะพี่ถามหนูว่าอะไรหนูลืมเลย
ถามว่าวันนี้เนี่ยมาร่วมงานกับ Love Status เป็น
อ่
อ๋อ
อัลบั้มโปรเจกต์พิเศษในครั้งนี้
า
อัลบั้มนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ผู้ใหญ่ยังยังให้งานเราทำอยู่
รู้สึกไงบ้าง
อื
<laughs> ก็
ม
ดีค่ะเพราะว่าอัลบั้มนี้มีศิลปินหลายคนเลยไม่ใช่ว่าจะมีแค่สามคน
เออมี
ก็จะมีพี่นาวินต้า
พี่นาวินต้า
น้องเต้ยจรินพรนะน้องเซนเดอะสตาร์แล้วก็น้องพลับซึ่งตอนนี้ก็ไปเรียนอยู่ที่ที่ไหนแล้วพี่อยู่ที่อเมริกา
ครับ ครับผม
หลายหลายคนเลยในอัลบั้มนี้
ใช่ ใช่ค่ะก็รู้สึกดีแล้วก็พี่ๆทุกคนเป็นกันเองมากทุกคน
ใช่นะฮะ
happy ค่ะ
อ่ายังยังพลอยเนี่ยในอัลบั้ม Love Status เนี่ยนะฮะร้องเพลงอะไรครับผมพลอย
ชื่อเพลงว่าถ้ายังเรียกเขาว่าแฟนจะมาควงแขนฉันทำไม
เออ
เน่จะมาควงแขนฉันทำไม
มันก็ มันก็จริงนะเรียกเขาว่าแฟนอยู่อ่ะ
ใช่แล้วจะมาควงแขนเราทำไมล่ะ
แล้ว
ครับแล้วพอแฟนคลับเขาได้ฟังพลอยเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ออกกับอัลบั้มกับ
เออ
My Idol ตอนนั้นโอ้
ใช่
อ่ะ
โหโด่งดังมากๆเอาพี่ชายพี่เนี่ยไปเล่น เอ็ม วี ด้วย
ใครคะ
พี่ชายพี่นิชานั่นเอง
โอ้โห
เออเป็นพี่ชายของนิชคุณไงคุณ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นิชาครินกับนิชาคุณ
อ๋อ เหรอ
ครับ
คิดเอาเอง
คิดอะไร
เงียบกริบเลยทีเดียว
เงียบเลยจ้า
อ่ะ อันนี้
ฉันไม่น่าเล่นเลยมุกนี้เนี่ยอ่ะน้องพลอยว่าไงบ้างกับแฟนคลับ
เล่นแล้วแป๊กจริง
ก็อัลบั้มนี้นะคะก็ชื่อเพลงนี้แล้วก็เพลงเพลงนี้รู้สึกว่าได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีค่ะ
ๆอืม
ก็ถึงแม้ว่าจะเพิ่งโปรโมทได้ไม่นานแต่ว่าตอนยังไม่ได้โปรโมทเนี่ยพลอยรู้ข่าวจากพี่ทีมงานว่า
ขยับหน้ากันนิดนึงค่ะ
ยอด ยอดดาวน์โหลดอันดับอยู่อันดับสองของอัลบั้มก็
ว้าว
งง ก็ยังงงๆอยู่เอ้ยมาได้ยังไงก็แสดงว่ายังมีคนติดตามชมแล้วก็รอผลงานของพลอยอยู่
นี่ไม่ไม่น่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่น่าสงสัยเลยเพราะว่าแค่ชื่อเพลงเนี่ยมันก็บาดทะลุทะลวงถึงหัวใจแล้วไง
ใช่
พอฟังเพลงปุ๊บอุ้ยเนื้อหาเนี่ยมันโดนพี่บอยเลยนะ
อ๋อเหรอ
จริงเหรอ
ใช่นะฮะตกลงเพ ลงอะไรเหรอ
บ้า
ล้อเล่น
แกล้งน้อง
ดีแล้ว อ่ะมาถึงน้องเกมบ้างดีกว่าครับผมนานาเกมนี้เป็นผลงานครั้งแรกเลยหรือเปล่าครับ
ครับ ใช่ครับเป็นซิงเกิลแรกเลยเพราะว่าเกมเอ่อเพิ่งจะได้แชมป์ My Idol ซีซั่นที่สอง
ครับผม
อ๋อ
ปลายปี สองพันสิบ ที่ผ่านมานี่เอง
อ่ะแล้วก็เลยได้มาเป็นเพลงนี้เป็น
นี่
ใช่ครับแล้วก็เป็นซิงเกิลแรก
ซิงเกิลแรกใช่ไหมคะ ย้ำชื่อเพลงกันอีกครั้งได้ไหมคะ
ก็ชื่อเพลงนะจากร้อยถึงนิรันดร์ฉันรักเธอนะครับ
ครับผมจากร้อยถึงนิรันดร์ฉันรักเธอนะครับจากน้องเกมเพิ่งคว้าแชมป์ My Idol มาสดๆหมาดๆเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม
ใช่
แล้วก็ได้ขึ้นเวทีด้วยนี่มาถึงหนุ่มป๊อปกันบ้างดีกว่านะฮะป๊อปนี่ต้องบอกว่าตอนพี่บอยเปิดซิงเกิลนี้ของป๊อปตอนแรกๆนี่พี่หลงพี่นึกว่าเพลงของบอยพีซเมเกอร์
เออ
เสียงคล้ายกันมากๆเลยป๊อปมี
มีคนเคยบอกไหมคะ
ครับ
มีคนเคยบอกกันหน้านี้บ้างป่ะ
มีครับก็มีมีบ้างมีบอกว่าคล้ายคล้ายพี่บอยพีซเมเกอร์คล้ายพี่รุจเดอะสตาร์อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วทางทางของดนตรีเนี่ยมันมันใกล้กัน
อ่าอ่าอ่า Style
สไตล์มันใกล้กัน
yeah that's right I know
yeah
ครับไงต่อฮะ
นะครับแต่ว่าตอนปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีซิงเกิลใหม่ออกมานะครับตอนตอนช่วงต้นปีหน้านะครับก็จะเป็นเพลงที่แบบผมทำขึ้นมาเองเลยอันนี้ก็จะสไตล์ก็จะฉีกออกไปก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวก็ลองลองติดตามฟังกันดู
นี่ธรรมดาซะที่ไหนกันล่ะเพราะฉะนั้นต้นปีหน้าก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องป๊อปด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะโอเค
ใช่แล้วอ่ะงั้นให้แต่ละคนนะคะฝากอะไรนะคะถึง เก้าสิบห้าจุดห้า Virgin Hits แล้วก็รวมถึงพรุ่งนี้คริสต์มาสแล้วและปีใหม่กำลังจะมาถึงกับ
Yeah.
สองพันสิบสอง เชิญได้เลยค่ะน้องเกมก่อนแล้วกันค่ะ
ก็สำหรับเกมนะเป็นหน้าใหม่ด้วยก็อาจจะพูดยังไม่ค่อยเก่งนะครับแต่ก็
รักหมดใจ
นะ
อืม
ถ้าถ้ารู้แล้วก็ก็คืออยากจะฝากอ่ายังไงก็ฝากซิงเกิลด้วยแล้วกันนะครับอันดับแรกแล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือเรื่องในโอกาสปีใหม่ที่จะถึงเนี้ยอยากให้
ครับผม
ชาวไทยนะครับทุกท่านเลยแล้วกันนะฮะ มีความสุขนะครับความเจริญในหน้าที่การงานนะครับรวมไปถึงชีวิตส่วนตัว คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะครับรวมไปถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยอยากให้มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะเหมือนชื่อปีแล้วกันนะฮะให้หัวเราะกันดังๆนะฮ่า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 นะครับงั้นก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ
ใน
ว้าวเสียงหล่อมากเลยอะเกม
เออ
สุดๆเลยอะถ้าปิดหน้าไว้เนี่ยพี่นึกว่าแบบว่าพระเอกมาเองเลยนะเนี่ย
ครับ
เกมเกมคุมโทนเสียงมากเลยนะเกมนะเออ
เออน้องก็คุมโทนไง
ใช่อ่ะน้องพลอย
ยังตื่นเต้นอยู่ไงซิงเกิลแรก
ตื่นเต้นอ่ะ
ค่ะก็
อ่ะน้องน้องพลอยครับ
ซิงเกิลนี้นะคะก็เป็นซิงเกิลที่ที่ที่สี่ในในในชีวิตพลอยแล้วนะคะอาการเธอฟ้องก็ต้องขอบคุณ
ครับ
Virgin Hits ด้วยที่เอ่อเปิดเพลงให้พลอยจน
เปิดจนเละเลย
เปิดจน
เปิดบ่อยมาก
จนอยู่ เปิดบ่อยมากแล้วก็อยู่อันดับหนึ่งด้วยหนูก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณ
ใช่ครับ
Virgin Hits มากแบบเหมือนเป็นหนี้บุญคุณเลยเนาะเหมือนแบบเป็นหนี้ชีวิตอะ
ยินดีค่ะยินดียินดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะก็ยังไงก็ฝากเพลงอาการเธอฟ้องแล้วก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะคะถ้ายังเรียกเขาว่าแฟนจะมาควงแขนฉันทำไมเนี่ยค่ะคุณพูดเหนื่อยมาก
อ่า อ๋อไม่เป็นไรครับผมพี่รู้ว่าหนูแบบว่าออกมาจาก inner
ใช่ใช่ค่ะ
นี่
ครับผมอ่ะ
แล้วก็ปีใหม่ปีนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่าปีใหม่ปีหน้าค่ะ
โอเคน้องพลอยนะคะสุดท้ายค่ะน้องป๊อปค่ะ
ครับผมนะครับอ่ะ น้องป๊อปของเรานะฮะ
ครับของผมก็ก่อนอื่นก็ฝากผลงานเพลงด้วยนะครับกับเพลงบอกฉันให้มันชัดทีนะครับอยู่ในอัลบั้ม Love Status นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวช่วงปีหน้าก็ลองติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับแล้วก็ช่วงปีหน้าฝากผลงานละครด้วยนะครับละคร
โอ้มีละครด้วยเหรอหน้าตาแบบนี้มีผลงานละคร
ใช่ครับ
น้องก็หล่อนะ
หล่อจริงๆไงก็บอกว่าต้องมีไงหน้าตาอย่างนี้แหละ
เออ เมื่อไหร่คะยังไงเล่าให้เราฟังนิดนึงคะ
เมื่อไหร่เรื่องอะไรเล่าให้ฟังช่องไหน
เอ่อเรื่องดอกโศกครับช่องห้า
อ่าฮะ
ช่องห้าครับก็เอ่อเดี๋ยวลองติดตามผลงานละครกันดูแล้วกัน
ของ Exact ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับ
ครับผมนะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานของน้องๆทั้งสามคนรวมทั้งศิลปินคนอื่นๆในอัลบั้ม
นะครับ
Love Status ด้วยกันแล้วกันมีแต่เพลงเพราะเข้ากับบรรยากาศแบบว่ามีความสุขแบบนี้นะนานาเนาะ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกวันนี้นะคะขอบคุณทั้งสามคนมากๆนะคะน้องเกมน้องพลอยและน้องป๊อปจาก
ครับ
My Idol นะคะ
ขอบคุณครับ
Love Status ค่ะ
ขอบคุณมากๆครั
ครับขอบคุณครับ
บเย้เอาแฟนป๊อปขอเสียงหน่อยแฟนน้องเกมขอเสียงหน่อยแฟนพี่บอยขอเสียงหน่อย